ผู้ติดตามช่องส่องพระรวมพระเก็บสะสมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะพามาดูเป็นเสือหลวงปู่เจือนะครับผมอ่า อันนี้เป็นรุ่นคาดเอวนะครับผม อ่า แบบ ไม่ใช่รุ่นคาดเอวสิครับแบบว่า เขาทำมาเพื่อเอาไว้ให้คาดเอวนะครับแบบปกปิดอำพรางนะครับผมเพื่อไม่ให้ใครเห็น วัดก็จะเป็นวัดกลางบางแก้วนะครับของหลวงปู่เจือนะครับผมนี่ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมแบบ ตัดนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับผมยัน นี่ครับวัดกลางบางแก้ว นี่ก็จะเป็นอักขระ หูตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ